คุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะว่าควรจะมีลูกกี่คนแล้วก็เว้นการมีลูกเนี่ยกี่ปีถึงจะดีเป็นคำถามที่ถามเข้ามาเยอะนะคะเพราะทุกวันนี้คุณแม่ส่วนใหญ่นะคะก็จะเลือกการผ่าตัดคลอดอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆนานาไม่อยากเจ็บครรภ์คลอดไม่อยากปวดเบ่งทรมานอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเลิกสะดวกฤกษ์งามยามดีด้วยก็เลยเลือกที่จะผ่าตัดคลอดตั้งแต่ท้องแรกอาจจะไม่มีภาวะแทรกซ้อนหรือข้อบ่งชี้ใดๆแต่เป็นความต้องการของเราที่อยากผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะซึ่งถ้าท้องแรกมีการผ่าตัดคลอดแล้วเนี่ยท้องที่สองท้องที่สามหรือท้องต่อๆไปคุณแม่จะต้องผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเท่านั้นนะคะไม่สามารถที่จะคลอดเองทางช่องคลอดได้จะคลอดเองได้ก็คืออยู่ในภาวะฉุกเฉินนะคะคุณแม่ก็คือพูดง่ายหมอที่ประเทศไทยหรือว่าหมอที่โรงพยาบาลของไทยแล้วเนี่ยยังไม่แนะนำนะคะให้คุณแม่ที่เคยมีประวัติเรื่องของการผ่าตัดมดลูกหรือผ่าตัดคลอดเนี่ยคลอดเองทางช่องคลอดยกเว้นว่าจะเป็นกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆนะถึงจะให้คลอดทางช่องคลอดนั่นเองค่ะคราวนี้ถ้าท้องแรกเราผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องท้องที่สองท้องที่สามนะอยากมีลูกสักสามคนเนี่ยอ่าควรจะมีดีไหมควรจะมีกี่ปีซึ่งเป็นคำถามที่ถามมาเยอะถ้าคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะแนะนำว่าอันนี้คือสิ่งที่แนะนำนะคะว่าควรจะมีสองคนจะเหมาะกว่าคนแรกผ่าอ่าคนที่สองก็ต้องผ่าแล้วก็ระยะเวลาของการเว้นการมีลูกนะคะคือให้อย่างน้อยเนี่ยมดลูกหรือแผลผ่าตัดมดลูกเนี่ยค่ะพักอย่างน้อยประมาณหนึ่งปีนะถึงคุณแม่จะปล่อยมีลูกคนถัดไปอันนี้คือสำหรับคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องแต่ถ้าใครคลอดเองทางช่องคลอดก็เอาตามที่คุณแม่สะดวกแต่ถ้ามีเยอะมีบ่อยมีทีก็มีความเสี่ยงที่มดลูกหย่อนมดลูกยานตกเลือดหลังคลอดก็มีได้สูงนะคะแต่สำหรับแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเนี่ยสิ่งที่แนะนำก็คือควรจะมีสองคนนะคะแล้วก็ทำหมันเลยแต่บางคนเอ้ยอยากได้คนที่สาม สองคนแรกเป็นผู้ชายแล้วแต่อยากได้คนที่สามเป็นผู้หญิงอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเว้นการพักมดลูกให้ดีๆปรึกษาคุณหมอให้ดีๆนะคะฝากครรภ์ในคลินิกความเสี่ยงที่ดีๆไม่งั้นโอกาสนะที่จะตกเลือดก่อนคลอดขณะคลอดหรือหลังคลอดมีได้สูงเพราะเรามีแผลที่ผ่าตัดมดลูกแล้วโอกาสมดลูกปริมดลูกแตกก็มีได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าดีที่สุดเนี่ยก็แนะนำสองคนนะสำหรับแม่ที่ผ่าตัดคลอดแต่ถ้าใครอยากแบบอยากได้เพศชายอยากได้เพศหญิงต่ออะไรเงี้ยก็สามคนก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะเสี่ยงสุดๆแต่ต้องเฝ้าดูแลตัวเองให้ดีสำหรับการเว้นการมีลูกนะก็คือเหมือนที่แนะนำอย่างน้อยหนึ่งปีหรือสองปีเนี่ยจะดีมากๆเพื่อให้มดลูกของเราเนี่ยได้พักก่อนโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนนะขณะตั้งครรภ์ขณะคลอดแล้วก็หลังคลอดเนี่ยก็จะมีได้น้อยกว่าคุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอดแล้วมีลูกถี่ๆกันมีลูกหลายๆคนนั่นเองค่ะ